น้องเดีย น้องเดีย ฟังพ่อ น้องเดียลองเปิดเก๊ะหน้ารถดูดิ เนี่ย ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย ตรงนั้นน่ะ ไปเปิดดูดิ ไม่ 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 อีกค่ะ อีกตรงกลาง ไม่ใช่ ไม่ใช่ ตรงนั้นน่ะ เก๊ะหน้ารถตรงกลาง ไม่ ไม่ ตรงนั้นน่ะ เห็นไหม ตรงที่หนูเคยเปิดไง ไม่ใช่ ไม่ใช่ นั่นประตูลูก นั่นน่ะ น้องเดีย ไม่ใช่ หันหน้าดูพ่อ เนี่ย นั่นน่ะ นั่นแหละ นั่นแหละ ตรงมือหนูแหละ อีก ขยับมาอีก นั่นแหละ เปิดดูดิ เปิดดู แล้วเอาออกมามันคืออะไร เอาออกมาดูดิ เอาแกะถุงออกไง ในถุงอ่ะ เห็นยัง อันนั้นในถุงอ่ะ กล่องในถุงอ่ะ เอาออกมาดูดิ คืออะไร ยิ้มทำไม คืออะไร คืออะไร ดีใจไหม ดีใจไหม ดีใจไหม
ที่มันใส่ตรงนี้เหรอ
ใช่ พ่อซื้อมาให้หนู ดีใจไหมล่ะ หอมแก้มพ่อยัง น้องเดียมาหอมแก้มพ่อยัง ไหน หอมแก้มพ่อเร็ว <laughs> เดี๋ยวพ่อแกะให้ดู